ผู้ใหญ่ภูวเดช พ่อใหญ่ภูวเดชเลาตัดหญ้าแพงโกล่าพี่น้อง นึกว่าแต่สิบ่งามปานนี้ อีกรอบ ตัดอีกรอบหนึ่งกะต้นไม้กะสิบ่เกิด ซ้อนขึ้นมาดอก เพราะว่า เจ้าของเพิ่นที่ไปซื้อเพิ่นแนะนำว่า ให้ตัดออกจักรอบสองรอบ บัดนี้ก็สิมีแต่แพงโกล่าเลยเอาขี้งัวใส่เพิ่นว่า กะเข้าท่าของเพิ่นอยู่พี่น้อง ไอ้ หญ้านีเปียนี่ถามว่าดีบ่ดีใหญ่ไวแต่ว่ากะ อันมันต้องได้สีได้สับมาสีมันหลายขั้นตอนพี่น้อง อันนี้ก็ตัดแล้วก็หอบไปให้กินเลย มันก็สิง่ายต่อ คนดูแลงัวเนาะ อันนี้ตอนนี้ก็ต้นไม้มันก็เกิด แทรกซ้อนขึ้นมาอยู่แต่ก็บ่ต้องตกใจตัดอีกรอบหนึ่งก็โอเคเลย นี่ก็มาตัดบริเวณเรือนลูกออก ให้มัน สะอาดสะอ้าน บาดนี้ก็สิกวาด หอบใส่รถพี่น้อง แม่ใหญ่สำรวยก็ปลูกบักถั่วไว้เริ่มหน่วยล่ะ สองสามหน่วย เดี๋ยวก็ได้กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วพี่น้อง แต่แมงลงบ่ได้มา เอาอันน้ำหมักมาฉีด ข้าวโพดก็จักสิได้กินบ่นั่น ปลูกไว้เบิ่งติล่ะข้าวโพดปลูกพร้อมกันอันหนึ่งบ่ทันขึ้นอยู่ดินบ่ดีพี่น้องบ่ได้ใส่ไอ้ พุ่นหม้อง นี่หม้องนี้ บ่ได้ใส่ไอ้ ปุ๋ย ขี้งัว โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละจ้า กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่ใหญ่สำรวยพาเพลิน Channel ช่องยูทูบเบอร์ในเด้อจ้า